แก้บนวันไหนดี เทปนี้มาพูดถึงประเด็นนี้กันครับ บันทึกเทป 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา 16 นาทีของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับ ประเด็นที่เปิดไปว่าแก้บนวันไหนดี หลายๆท่านที่บนเอาไว้นะครับ แก้วันไหนดี อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตำราของแต่ละท่านนะครับ ขึ้นอยู่กับตำราของแต่ละท่านเลยครับ บางท่านบอกวันอังคารดี บางท่านบอกวันพฤหัสดี บางท่านบอกวันเสาร์ดีนะครับ แล้วแต่ตำราของแต่ละท่านเลยครับ วันไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ตำราของท่านครับ ถ้าเป็นของผม อันเนี้ยพูดในประเด็นของผมครับ ถ้าเป็นของผมเนี่ย วันเสาร์ครับ วันเสาร์ครับของผม วันเสาร์ดีที่สุดครับของผมนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นครับว่าแล้วแต่ตำราของแต่ละท่านครับ ท่านอาจจะแก้บนวันอังคารก็ได้แล้วแต่ท่านเลยครับ ท่านอาจจะแก้บนวันพฤหัสก็ได้แล้วแต่ท่านครับ วันเสาร์ก็ได้แล้วแต่ท่านครับ นะครับ แล้วแต่ตำราของแต่ละท่านเลยครับ ของผมคือวันเสาร์ครับ แล้ววันเสาร์ของผมได้ทั้งวันครับ ตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกา 1 นาทีของวันเสาร์ครับ จนกระทั่งถึงเวลา 23 นาฬิกา 59 นาทีของวันเสาร์ครับ ได้หมดเลยครับ ตัดขาดเลยครับ นะครับ ตัดบนขาดเลยครับ ตัดเหมยขาดเลยครับ แต่จะขาดจริงหรือไม่จริงดูที่คำลงท้ายตอนตัดเหมยด้วยครับ นะครับ ได้ทั้งวันครับ ตั้งแต่ 0 นาฬิกา 1 นาทีของวันเสาร์เลยครับ จนกระทั่งถึงเวลา 23 นาฬิกา 59 นาทีของวันเสาร์ครับ อย่าให้เกินวันเสาร์ครับ ของตำราผมนะ ของตำราผมเนี่ย ตำราของผมเนี่ยนะครับ วันเสาร์ครับ แต่ถามว่าวันอังคารทำอะไร เสริมนิดนึงครับ วันอังคารทำอะไร วันอังคารถอนของครับ ถอนอะไร ถอนเสาพระภูมิที่ชำรุดผุพังนะครับ ถอนเสาพระภูมิ ถอนเสาบ้าน ถอนภูมิเรือนครับ จริงเดียวการถอนเสาพระภูมิอะไรเงี้ยเป็นของศาสนาพราหมณ์ครับ ไม่ใช่ของศาสนาพุทธเรานะครับ ของศาสนาพราหมณ์ครับ การตั้งพระภูมิเจ้าที่เนี่ยนะครับ แต่ถ้าจะถอนถอนมางานวันอังคารครับ วันอังคารถอนของครับ และวันพฤหัสทำอะไร ตำราผมนะ ตำราผม วันพฤหัสคือครอบครูครับ ครอบครูทำอะไร ไหว้ครู ครอบครู ครอบเศียร เหมือนที่คนที่เขาเล่นลิเก เขาจะมีครอบเศียรพ่อแก่นะครับ ครอบวันอังคาร วันพฤหัสครับ ครอบครูวันพฤหัสครับ ครอบครู ครอบเซิร์ดโนรานะครับ ของภาคใต้วันพฤหัสครับ นี่คือตำราของผมครับ แต่แล้วแต่ตำราของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ตำราของแต่ละท่านเลยครับ แต่ถ้าเป็นของผม อังคารถอนของ ถอนศาลพระภูมิ ถอนพระภูมิเจ้าที่ ถอนภูมิบ้านภูมิเรือนครับ ถอนของเก่าออกครับ นี่คือวันอังคารถอนของครับ ส่วนวันพฤหัสครอบครูครับ ครอบครูโนรานะครับ ครอบครูหนังตะลุง ครอบครูลิเกนะครับ ครอบครูนักแสดงวันพฤหัสครับ ตำราของผมนะครับ และวันเสาร์คือแก้บนครับ แก้บนได้ทั้งวันครับตั้งแต่เวลา 0:01 นของวันเสาร์แล้วครับ จนกระทั่งถึงเวลา 23:59 นของวันเสาร์ครับแก้บนได้ทั้งวันครับ นะครับแก้บนได้ทั้งวันเลยครับ อันนี้ตำราของผมนะครับตำราของผมแล้วแต่ตำราของแต่ละท่านเลยครับ นะครับแล้วแต่ตำราของแต่ละท่านว่าท่านจะแก้บนวันไหนนะครับอันนี้คือของผม นะครับแล้วทีนี้ เวลาบนไว้แก้ยังไงครับ แล้วแต่สถานที่ที่เราไปแก้บนครับ บางสถานที่เขาบอกให้เราจุดธูปกี่ดอกกี่ดอกเราต้องดูสถานที่ของตรงนั้นด้วยนะครับว่าจุดธูปกี่ดอกครับ จุดธูปครับ ถ้าไม่มีจุดธูปก็ไม่เป็นไรครับ ไม่จุดธูปก็ได้ครับเราไม่ได้พาธูปไปหรือเขาไม่มีธูปให้บริการในการจุดแก้บนก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ แต่สิ่งสำคัญในการเริ่มก็คือตั้งนะโมสามจบครับ ตั้งนะโมสามจบครับไม่ใช่นะโมนะโมนะโมนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีก2ครั้งก็ว่าเหมือนเดิมครับ นะครับตั้งนะโมสามจบครับว่านะโมสามจบครับ นะครับ แล้ววิธีการแก้นะครับถ้าท่าน บนด้วยสิ่งของ นะครับถ้าท่านบนด้วยสิ่งของท่านต้องถือครับ ถือนะครับตอนที่พูดตัดเหมยท่านต้องถือครับ จุดธูปจุดเทียนได้ก็แล้วแต่ท่านครับแต่ถ้าไม่จุดก็ไม่เป็นไรครับแต่ท่านต้องถือครับของที่ท่านจะแก้บนครับถือครับแล้วเวลาถือหายมือขึ้นแบบนี้ครับอย่าถือคว่ำมือครับ ท่านถือหายมือขึ้นแบบนี้ครับเพื่อที่จะถวายของครับ ถวายของแก้บนครับถือหายมือขึ้นครับ นะครับ แล้ว ของที่ถวายดังท่านบอกว่าถ้าเป็นหมูทั้งตัว จะถือยังไง หมูทั้งตัวตั้งเลยครับตั้งให้เรียบร้อยครับตั้งให้เรียบร้อยแล้วเอามือไปจับถือถวายครับ หมูทั้งตัวตั้งเลยครับเอามือไปจับถือถวายถามว่าจับยังไง จับหายมือขึ้นเหมือนเดิมครับ จับหมูหายมือขึ้นเหมือนเดิมครับ อย่าคว่ำมือจับนะครับ เราถวายของเราต้องหายฝ่ามือขึ้นครับหายมือคือหายฝ่ามือขึ้นครับถวายของถือสองมือได้ถือสองมือครับ นะครับถวายของใช้หงายฝ่ามือขึ้นครับเพื่อแก้บนครับ นะครับ แล้วทีนี้ พูดตัดเหมยครับบอกแล้วว่าต้องตั้งนะโมตัสสะ3ครั้งครับ ตั้งนะโม3ครั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีก2ครั้งก็ว่าเหมือนเดิมครับ3ครั้งครับ หลังจากนั้นบอกชื่อครับนามสกุลขึ้นคำนำหน้าด้วยครับนายนางนางสาว ขึ้นข้าพเจ้าก่อนครับข้าพเจ้านายนางนางสาวชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่ที่เท่าไหร่ครับใส่ให้ครบครับ แล้วบอกว่าตามที่ข้าพเจ้าได้บนเอาไว้ เรื่องอะไรก็ว่ากันไปครับณวันนี้ข้าพเจ้าได้ในสิ่งที่บนเอาไว้แล้ว และข้าพเจ้าได้นำสิ่งของเหล่านี้มาถวายเพื่อแก้บน หลังจากที่ถวายแก้บนเสร็จแล้วขอให้คำลงท้ายแล้วครับนี่คำลงท้ายตัดเหมยแล้วครับคำนี้ตัดเหมยครับ ขอให้เหมยในครั้งนี้ขาดกันครับ ท่านบอกว่าขาดกันคือโชะเลยครับขาดเลยครับ จะขาดจริงไม่จริงตอนที่ท่านถอยมือออกมาครับ ขาดกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าได้ทักอย่าได้ทอใดๆทั้งสิ้น แล้วท่านวางของตั้งลงเลยครับ ท่านถอนมือออกมาปุ๊บยกมือออกมาปุ๊บตัดเหมยแล้วครับ ถ้าท่านถวายหมูทั้งตัวแก้บนเอาหมูทั้งตัวแก้บนท่านมือจับครับแล้วพูดตัดเหมย ขอให้เหมยนี้ขาดกันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าได้ทักอย่าได้ทอใดๆทั้งสิ้นขาดกันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปยกมือออกครับขาดแล้วครับ ขาดเหมยแล้วครับเสร็จแล้วครับการแก้บนเสร็จแล้วครับแล้วหลักสำคัญอีกอันหนึ่งครับเทคนิคเลยครับ คนที่บนห้ามไปหยิบจับของ ที่บนอีกครับห้ามไปเลยครับ ถ้าจะลาของมากินให้คนอื่นไปลาของครับ แล้วคนที่บนห้ามกินของที่บนภายในวันนั้นครับห้ามเลยครับข้ามวันไปแล้วกินได้ อันนี้คือเทคนิคนะครับและแต่ตำราของแต่ละขั้นจะไม่เหมือนกันอีกครับ คนที่ลาของคนบนห้ามลาครับ ให้คนอื่นไปลาของมาครับ ถ้าจุดธูปให้ธูปหมดดอกก่อนครับแล้วลาของ นะครับแต่ถ้าบางกรณีเหมือนอย่างเช่นบนจุดประทัดถ้าจุดธูปธูปยังไม่ดับลาประทัดมาแล้วไปจุดได้เลยครับสิ้นเสียงประทัดคือจบกันครับ หรือย้ำอีกทีนึงว่าสิ้นเสียงประทัดย้ำอีกทีว่าขาดเหมยกันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วไม่ต้องมาทักไม่ต้องมาทอใดๆทั้งสิ้นแล้วคือตัดขาดเลยครับตัดปากเหมยขาดเลยครับ นะครับขาดเลยครับ แล้วคนที่บนสิ่งของไว้นะครับตั้งสิ่งของแล้วแก้บนเนี่ยนะครับ ห้ามไปจับของที่แก้บนนั้นเด็ดขาดครับคนอื่นไปลาของมากินได้ครับแต่คนบนห้ามกินของในวันนั้นครับ ข้ามวันไปแล้วกินได้ครับ ถ้าเผลอไปจับไม่เป็นไรครับแต่ถ้าตั้งใจไปจับอันนี้ไม่ได้ครับ มันแล้วแต่ตำรานะครับบอกแล้วแล้วแต่ตำราคุณผู้ชมดูเพิ่มเติมใน YouTube ครับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับเดี๋ยว TikTok มันจะตัดที่10 นาทีนะครับยังไม่จบครับเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมใน YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วทีนี้เมื่อตัดเหมยเสร็จปุ๊บนะครับบอกแล้วว่าคนที่ บน นะครับห้ามไปหยิบจับของนั้นเด็ดขาด นะครับ ภายในวันนั้นครับห้ามเลยครับ เผลอไปหยิบจับไม่เป็นไรครับเผลอเราลืมตัวไปเผลอไปหยิบจับนะครับ ไม่เป็นไรแล้วบอกตัดอีกทีนึงครับข้าพเจ้าเผลอไปหยิบจับขอให้ตัดขาดกันอีกครั้งหนึ่งครับตัดเหมยขาดกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ถ้าจะกินต้องกินในวันรุ่งขึ้นวันถัดไปครับ กินได้ครับในวันรุ่งขึ้นวันถัดไปครับขอให้ข้ามวันไปก่อนนะครับแล้วแต่ตำราของแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับ นะครับแล้วแต่ตำราเลยครับ นะครับ แล้ว อื่นๆนะครับอื่นๆ ดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ในการแก้บนแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่เลยครับ ดูสถานที่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดูสถานที่ว่าสถานที่ที่ท่านไปแก้บนตรงนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะจุดธูปกี่ดอกนะครับแล้วแต่เลยครับแต่ถ้าสถานที่ในการจุดธูปแก้บนนั้นไม่เหมือนกันครับ เอาของไปถวายก็ต้องตั้งหรือถือนะครับถือยกถ้าถือได้คือถือนะครับ จุดธูป และบอกถือครับ ถ้าจุดธูปไม่ได้ก็ถือยกถือนะครับถ้าสิ่งของไหนที่ถือไม่ได้ก็คือตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามือไปจับในการที่จะพูดตัดเหมยนะครับเอามือไปจับโดยการหายฝ่ามือขึ้นครับ เพื่อเราถวายของให้เขานะครับ แล้วเวลายกของขึ้นก็หายฝ่ามือขึ้นอย่าจับแบบคว่ำมือแบบนี้นะครับไม่ได้ครับจับของแบบคว่ำมือไม่ได้ครับ นะครับเวลาถวายของแก้บนอย่าจับคว่ำมือครับให้จับหายฝ่ามือขึ้นครับ ถวายของแก้บน นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะนั่นก็ตั้งนะโมสามจบครับว่านะโมสามจบนะครับแล้วบอกชื่อนามสกุลเหมือนที่ว่าไปครับแล้วก็พูดครับข้าพเจ้านู่นนี่นั่นครับนายนางนางสาวนะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่นะครับพร้อมทั้ง ที่ท่านได้บนเอาไว้นะครับบอกว่าที่ท่านได้บนเอาไว้บนขอเอาไว้หรือบนนู่นนี่นั่นเอาไว้นะครับ อะไรยังไงก็ว่ากันไปครับรายละเอียดนะครับแล้วก็บอกว่าณวันนี้ได้ ดังตามที่บนขอเอาไว้แล้วข้าพเจ้าจึงมาขอ แก้บนนะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นครับในการตัดเหมยนะครับสาระสำคัญใจความสำคัญในการตัดเหมยก็คือเหมือนที่บอกไปว่าท่านต้องพูดว่าขอให้เหมยนี้ตัดขาดกันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่าได้ทักอย่าได้ทอใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วท่านเอามือกลับวางของตั้งแล้วเอามือยกมือออกนะครับหรือถ้าเป็นหมูทั้งตัวก็พูดเสร็จก็ยกมือออกครับ นะครับการตัดเหมยก็เสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็ของกินที่เซ่นไหว้นั้นนะครับให้คนอื่นไปลา นะครับให้คนอื่นไปลามาเพื่อที่จะนำมากินแต่คนที่แก้บนนั้นจะต้องกินในวันถัดไปนะครับห้ามไปจับห้ามไปอะไรทั้งสิ้นในวันนั้นคือห้ามเลยครับห้ามไปจับห้ามไปกินในวันนั้นครับต้องไปในวันถัดไปครับแล้วแต่ตำราของแต่ละคนอีกนะครับอันเนี้ยแล้วแต่ตำราของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นตำราของผมนะครับคือทำแบบนี้นะครับตำราของผมทำแบบนี้ นะครับ ห้ามไปจับห้ามไปลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังจากที่เรา วางแก้บนเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าข้ามวันไปแล้วคือได้นะครับหรือเวลาจุดประทัดก็สิ้นเสียงประทัดนั่นคือการจบสิ้นของการตัดเหมยแล้วนะครับ สิ้นเสียงประทัดจบก็คือจบแล้วครับ นะครับ หลังจากนั้นท่านจะมาล้างมือล้างหน้าล้างเท้าก็แล้วแต่ท่านครับถ้าทำได้ก็ดีครับหลังจากแก้บนเสร็จครับล้างมือล้างเท้าล้างหน้าแล้วแต่ท่านเลยครับถ้าทำได้ยิ่งดีครับ นะครับคือเป็นการตัดเหมย อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับ นะครับแต่จริงๆแล้วตัดเหมยเสร็จตั้งแต่ท่านพูดว่าตัดเหมยแล้วครับ นะครับ นั่นคือเรื่องของการแก้บนนะครับหลายๆท่านเนี่ยสงสัยว่าแก้บนวันไหนดีนะครับก็แล้วแต่ตำรานะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าแล้วแต่ตำราครับวันอังคารได้วันพฤหัสได้วันเสาร์ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตำราของผมแก้บนวันเสาร์ดีที่สุดครับแล้ววันอังคารถอนของถอนศาลพระภูมิที่อันเก่าๆนะครับถอนศาลภูมิถอนพระภูมิเจ้าที่ถอนภูมิเรือนอะไรเงี้ยนะครับเกี่ยวกับการถอนของหรือจะเป็นในส่วนของวันพฤหัสก็คือการครอบครูนะครับครอบครูโนราครอบครูหนังตะลุงครอบครูลิเกหรือครอบครูนักแสดงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนี่คือตำราของผมครับแต่ตำราของแต่ละท่านนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับและแต่ว่าท่านแต่ละท่านก็จะใช้วันไหนในการทำเรื่องพิธีกรรมเหล่านี้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับในเรื่องของการแก้บนว่าวันไหนดีนะครับสรุปถ้าเป็นตำราของผมคือวันเสาร์นะครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ